วัสดีค่ะ คุณนัทห้องสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทอยู่ที่เอื้ออาทรปทุมธานีบางคูวัดค่ะ ตึกนี้เลยนะคะ ตึก สิบห้า ชั้นหนึ่งแปลงมุมของห้องของเราเลยค่ะ สภาพแวดล้อมของที่นี่ดีมากเลยนะคะ ที่จอดรถเยอะมากนะคะ ห้องที่เรานำเสนอคือตึกที่ สิบห้า ชั้นหนึ่งแปลงมุมตึกนี้เลยนะคะ ห้องเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะนี่นะคะ ห้องของเราอยู่ตรงนี้ ที่จอดรถเยอะมากนะคะ พื้นที่ทำเลดีมาก อยู่เป็นเอื้ออาทรปทุมธานีหรือเรียกง่ายๆว่าบางคูวัดค่ะ ไปชมในห้องพร้อมกันเลยนะคะนี่ห้องเราอยู่ตึกนี้นะ ห้องนี้เลยนะคะ ห้องเราอยู่ชั้นหนึ่งแปลงมุมเลยค่ะ นี่ค่ะตึก สิบห้า ค่ะ เอื้ออาทรบางคูวัดปทุมธานีค่ะ ห้องเราอยู่ห้องนี้นะคะนี่ห้องที่หนึ่งเลย เป็นห้องแปลงมุมริมบันไดชั้นที่หนึ่งนะ ใครกำลังหาห้องเอื้ออาทรชั้นหนึ่งแนะนำได้เลยนะคะ ไปชมภายในห้องพร้อมกันค่ะ ประตูนะคะติดเหล็กดัดมุ้งลวดให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้นะคะขนาดพื้นที่ สามสิบสอง ตารางเมตร หนึ่งห้องนอนขนาดใหญ่ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำและห้องครัวห้องซักล้างค่ะ บริเวณภายในตัวห้องนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนี้เราแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ พื้นเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ให้ค่ะ โซฟา โต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้ชุดเครื่องนอนเราแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นห้องโถงค่ะ ห้องนอนนะคะนี่เลย หนึ่งห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมเลยนะคะ แถมให้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะมีแถมฟรี แถมฟรีแอร์อีกหนึ่งตัวนะคะ หนึ่งห้องนอนค่ะ แถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เห็นตามนี้เลย ต่อไปโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ให้ยกเซ็ต shower ชักโครกอ่างล้างหน้า ปูกระเบื้องให้เต็ม ไปโซนห้องครัวค่ะ เคาน์เตอร์ครัวเราก่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ด้านนอกนะคะ บานประตูติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยค่ะ บานหน้าต่างติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยค่ะ โซนซักล้างอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจเอื้ออาทรปทุมธานี บางคูวัดห้องนี้ชั้นหนึ่งแปลงมุมตึก สิบห้า ทักหานัดได้เลยนะคะ ห้องนี้ฟรีโอน ฟรีดาวน์ พร้อมกับบริการที่ขอสินเชื่อให้ฟรี อยู่ชั้นหนึ่งแปลงมุมนะคะ ใครไม่อยากขึ้นชั้นสูงๆก็แนะนำห้องนี้ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ บริการที่ขอสินเชื่อให้ฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะวันโอนเราฟรีให้ทั้งหมดเลยค่ะ สนใจห้องนี้ทักหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างค่ะ